พอดีน้องสาวนะคะเขา เขาโดนฟอเอ่อโดนยึดบ้านกับที่ดินที่เป็นมรดกนะคะเพราะว่าเขาไปค้ำประกันธกส
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะสักครู่นะสักครู่สักครู่เดี๋ยวทีมงาน
ค่ะ
ค่ะ
ต่อสายท่านอาจารย์ณรงค์เข้ามาด้วยนะครับ อ่า
ค่ะ
อ่าถามกระชับนะอย่าพยายามเล่าเรื่องนะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของน้องสาวใช่ไหม
เรื่องตัวเองฮะ
อ่าเมื่อกี้พูดถึงน้องสาวหรือผมฟังผิด
ยกตัวอย่างใช่ไหมคะ หรือว่าพูด พูดให้ฟังก่อนคะเมื่อสักครู่นี้
เออก็คือคือเท้าความค่ะเท้าความ
เรื่องเรื่องของ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเท้าความไม่ต้องเอาเข้าเรื่องเลยเข้าเนื้อเนื้อเลยเวลาเวลามันสั้นกระชับแบ่งคนอื่นเนาะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ นะคะ
ค่ะ
อ่าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยถามมาชัดๆเลย
อืม
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะเอ่อจะทำเรื่องเงินกู้ตอนนี้ถ้าเขาเอาโฉนดกับบ้านมาค้ำประกันเงินกู้กับเรา เราจะต้องเอาโฉนดอันนี้ไปแจ้งที่กรมที่ดินเพื่อจดจำนองไหมคะ
แปลว่าคุณจะรับจำนองใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณจะรับจำนองเขาจะมาเอาตังคุณแล้วเอาเอาที่ดินบ้านมาจำนองกับคุณอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้คนนั้นอ่ะเป็น
อืม
เป็นอะไรกับคุณเป็นคนอื่นหรือเป็นญาติน้องสาวแท้
เป็นน้องค่ะ เป็นน้อง ค่ะ
ๆอ๋อน้องสาวแท้ๆ
อืม
ถ้าน้องสาวแท้ๆเนี่ยคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมรออาจารย์ณรงค์อยู่นะในขณะที่รออาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ผมถึงถามว่าคนอื่นหรือน้องสาว
อืม
รักน้องใช่ไหมพี่อะนะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็รักน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแต่อย่างน้อยก็ทำหลักประกันไว้หน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องอ่ะนะมีมีเขยอีกคนหนึ่งนะ <laughs> เป็นส่วนผสมเข้ามาใช่เออดีแล้วพี่เนี่ยผมก็
ใช่ค่ะ
อืม
บอกตลอดนะคนที่โกงเราอ่ะไม่ใช่ผมไม่ใช่น้องจิมมี่ที่พี่ไม่รู้จักหรอก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนนอกคนที่โกงเอาเปรียบกันเนี่ยหนึ่งเพื่อนญาติพี่น้องครอบครัวเดียวกันอย่างนี้แหละคนที่มันทำให้มีปัญหาจะเรียกว่าโกงหรือจะเอาเปรียบกันเนี่ยนะ
อืม
คนรู้จักคนที่เราไว้ใจเพราะฉะนั้นเราทำป้องกันกันไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นน้องแท้ๆเนี่ยพี่นะก็เอาละทำสัญญาทำสัญญากันไว้เฉยๆคุมกันไว้ว่าเอาอันนี้มาไว้ไม่ต้องไปจดจำนองก็ได้แต่ถ้า
ค่ะ
อ๋อ
จะไปจดจำนองมันก็มีค่าจดจำนองอยู่นะเดี๋ยวให้อาจารย์ณรงค์แนะนำนะ
ค่ะ อาจารย์ณรงค์สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีคุณถนอม สวัสดีคุณจิมมี่ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ
ครับ
อ่าอันนี้เอาเอาเอากฎข้อกฎหมายแล้วก็เอาวิธีเอาเครือญาติมาวางก็คือว่าน้องจะมาเอาตังค์พี่สาวเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ พี่สาวก็บอกว่าเออก็ต้องมีหลักประกันมาหน่อยแหละนะครับเอาโฉนดบ้านที่ดินมามาวางไว้หนึ่งจะมาวางไว้เฉยๆเพราะพี่น้องกันนะครับก็หลักประกันก็พี่รักน้องน้องรักพี่นี่ก็ยืนยันกับสองหรือไปจดจำนองเสียถูกต้องที่สำนักงานที่ดินซึ่งอาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมโน่นนี่นั่นค่าเพิกถอนค่าถอนจำนองอะไรอีกต่างหาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์แนะนำหน่อยครับ เอาไหนดี
ครับ คือหลักหลักจริงๆนะครับในการที่เขามากู้ยืมเงินเรานะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เอาหลักฐานง่ายๆที่เบื้องต้นจะฟ้องร้องบังคับคดีได้ถ้าเกิน สองพัน บาทเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหลักฐานที่ลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญอย่างต่ำนะครับส่วนที่เหลือความเชื่อเหมือนที่พี่ถนอมบอกนะครับในระหว่างพี่น้องกันนะครับถ้ามีหลักฐานสัญญากู้แล้ว
ครับ
ท่านเชื่อเขาก็ไม่เป็นไรท่านก็ฟ้องได้สามารถฟ้องไปบังคับยึดทรัพย์ทีหลังได้แต่ถ้าหากมันมากกว่านั้นนะครับไม่สบายใจนะครับกลัวว่าทางญาติพี่น้องทางสามีทางอะไรเขาอีก เราก็อาจจะทำแบบง่ายๆนะครับก็คืองั้นเอาโฉนดมาวางประกบไว้กับสัญญากู้ได้ไหม นะครับเพื่อไว้รู้ว่าเวลาต่อไปถ้าคุณจะไปทำอะไรกับโฉนดนี้ยังทำไม่ได้นะต้องเอาเงินมาให้ฉันก่อนอันนี้ก็เรียกว่าโฉนดมาประกันไว้เฉยๆก็คือในระหว่างในขณะทำสัญญากู้นี้นะครับผู้กู้ได้นำโฉนดที่ดินมาให้ผู้ให้กู้ถือไว้นะครับ
ครับ อืม อ่า
ค่ะ
จนกว่าจะชำระหนี้ได้นะครับอันนี้ก็ได้ง่ายๆนะครับแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะไปทำอะไรกับโฉนดตัวนี้นะครับเขาต้องมาขอเราก่อนบอกเฮ้ยไม่ได้ต้องเอาเงินมาคืนก่อนไม่งั้นเขาก็เขาก็ยุ่งยากอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าแต่ถ้าเกิดเขาไม่จ่ายแล้วครับก็ต้องไปฟ้องตามสัญญากู้นะครับพี่ถนอมแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ไปขอให้ศาลอย่างน้อยเราก็มีที่ดินอยู่แล้วก็คือโฉนดที่อยู่กับสัญญากู้เนี่ยขอยึดที่ดินนี้ก่อนเพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรเขาทำอะไรไม่ได้
อืม
ไปแจ้งหายไม่ได้นะคนที่ไปปล่อยเอาเอาโฉนดไปไว้คนอื่นแล้วเนี่ยไปแจ้งเอาโฉนดหายขอออกใบใหม่นี่แจ้งความเท็จนะครับ
อืม แจ้งความเท็จเลย
แล้วก็ไปหลอกที่ดินนี่หลอกที่ดินนี่แจ้งเจ้าพนักงานที่ดินจดข้อความเป็นเท็จด้วยออกโฉนดใหม่ให้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะติดคุกนะครับอย่าทำนะครับ
ค่ะ
ครับ
สมุดทะเบียนรถยนต์ทะเบียนสมุดทะเบียนมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันเคสต่อมาก็คือหนักกว่านั้นก็คือกรณีที่เรามองว่าเพื่อความสบายใจนะครับอาจจะไปจดจำนองแต่ก็มีค่าธรรมเนียมเหมือนที่พี่ถนอมบอก
ครับ
หนักกว่านั้นอีกก็คือขายฝากครับพี่ถนอมพี่น้องกันไม่เชื่อกันบางทีอาจจะขายฝากก็ได้โอนขาย
ครับ ครับ
หนักกว่าขายฝากอีกพี่ถนอมขายขาด ก็คือคุณเอาเงินฉันไปแสนหนึ่งนะครับคุณ
<laughs> เออ
ค่ะ
มาขายฉันก่อนเลยถ้าคุณเอาตังค์มาคืนเมื่อไหร่ฉันโอนให้ นะครับอาจจะทำเป็นสัญญาจะซื้อจะขายคืนก็ได้ครับพี่ถนอมอันนั้นคือแบบโหดเลย
โอ้ อ๋อนี่ทำอ๋อนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีนะอาจารย์นะคือ
มีหนึ่งวิธีครับพี่
อืม
คือเขา
ถนอมเจ้าหนี้ก็ทำอย่างนี้ครับพี่ทุกวันนี้ นะครับผมไปกู้ตังค์พี่ถนอมพี่ถนอมไม่ให้พี่ถนอมบอกว่าถ้าอัยการณรงค์มาอัยการณรงค์ต้องโอนที่ดินแปลงตรงนี้ให้ผมก่อนแล้วก็เอาตังค์ไปส่วนดอกเบี้ยร้อยสิบห้าต่อปีมาเมื่อไหร่ผมขอขายคืนนะครับอาจจะทำเป็นสัญญาจะซื้อจะขายไว้ตอนนั้นก็ได้ครับคำมั่นจะขายก็ได้มีอย่างนี้เลยพี่ถนอมขายขาดเลยครับ
ขายขาดขาย ครับ อืม อืมคือแต่ซึ่งตอนนั้นก็ต้องขายเขาขายขายเต็มราคาเลยถ้าพูดถึงนะแต่ว่าก็ยังหวงของอยู่อะแต่จำเป็นต้องการเงินอ่ะนะถ้าหลุดก็หลุดถ้าไม่หลุดก็ขอขอซื้อคืน
ครับผม ใช่ครับใช่ครับหรือ หรือบางบางทีไม่เต็มพี่ถนอมบางทีใช้บางทีใช้ราคาขายขายฝากเนี่ยแหละครับแต่ว่าเจ้าลูกหนี้เดือดร้อนนะครับอย่างที่เราช่วยกันเนี่ยก็คือแต่ว่าแต่แต่ว่านี่คือพูดดอกเบี้ยปกตินะไม่ผิดกฎหมายนะถ้าผิดกฎหมายนิติกรรมที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเรื่องของอำพรางการกู้
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือปกติกันนะครับไม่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 เกินไม่เกินกฎหมายครับพี่
อืม ครับ
ครับ
ครับอ่าทีนี้คุณพี่สุจินต์ครับ
พี่พี่จริงมีโปรโมชั่นให้เลือก
นะ
อ่า
เยอะเลยคราวนี้
ฟังฟังแล้วก็เอานะทำหนังสือสัญญากู้ยืมกันกับน้องสาวแล้วก็ในในสัญญาก็เขียนบันทึกว่าน้องสาวได้เอาโฉนดที่ดินแปลงนี้มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเอาไว้แล้วก็ไว้เก็บไว้กับพี่ดีที่สุด
นะครับ อย่างน้อย ครับ อ่าครับ
เมื่อกี้ถามแล้วว่าพี่น้องรักกันก็ไม่มีปัญหาเอาช่องทางนี้ครับพี่ครับเอาช่องทางนี้หรือถ้าพี่
ค่ะ
อืม
บอกว่าเอาชัวร์ๆเลยไปจดจำนองกันที่สำนักงานที่ดิน
ค่ะ
ก็ได้ครับก็จะมีค่าธรรมเนียมการจดจำนองพอไปไถ่ถอนแล้วก็ต้องค่าจดค่าค่าค่า
ครับ ใช่ครับ
อืม
ครับ
ไถ่ถอนอีกเล็กน้อยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับประมาณศูนย์กว่าผมจำอัตราค่าธรรมเนียมไม่ได้พี่น้องแต่ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ
อืมนะครับ
ไม่เยอะครับผม
พี่สุจินต์โอเคไหม
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เข้าใจนะสวัสดีครับขอบคุณที่
ครับผม
อืม
ตั้งคำถามนี้นะอาจารย์อธิบายหนึ่งสองสามสี่เนี่ยได้ความรู้
ค่ะ
ครับ
เพิ่มเติมอีกเยอะเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
ได้ครับ
ท่านอื่นก็ได้ความรู้สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ